HYUNDAI STARIA สองจุดสอง Premium with Sunroof นะครับผมจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมลายล้อแม็กนะครับนี่จะเป็นลาย diamond cut นะครับฝาท้ายเปิดปิดขึ้นลงไฟฟ้ารวดเร็วสะดวกสบายทันใจแน่นอนไม่มีหน่วงเลย คันนี้เป็นตัวท็อปนะ ได้ลำโพง Bose มาจากโรงงานเลยรอบคัน มี Wireless Charger ให้ด้วยนะครับมีหลังคาซันรูฟด้วยนะครับผมสามารถเปิดปิดได้นะ นี่ไปเที่ยวต่างจังหวัดนี่มองท้องฟ้าชมวิวได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซลเต้ที่ สิบเอ็ด สิบสอง Auto อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เซลเต้มีรถตู้ยอดนิยมตัวท็อปสุดตารางนะครับ มาแนะนำกันอีกหนึ่งคันนะครับ กับเจ้า HYUNDAI STARIA สองจุดสอง Premium with Sunroof นะครับผมตัวนี้เข้าคอนเซปต์รถโคตรสวยของพวกเราเลย คือปีใหม่ไมล์น้อยนะครับผมคันนี้รถปี สองพันยี่สิบสาม จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะครับ อยากรู้ราคารอฟังท้ายคลิป แต่ก่อนเราจะไปฟังราคากัน เรามาดูความสวยของรถคันนี้กันก่อนดีกว่าครับผม ว่าสวยและน่าใช้งานสักแค่ไหน เริ่มต้นกันที่ด้านหน้ากันเลย ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าตัวท็อปนะครับ นี่เป็นสี two-tone อย่างนี้เป็นสีดำตัดทองนะครับผมอ่าสวยมากๆ มีกล้องหน้ารถครบครบเลยนะครับ คันนี้มีเรดาร์เตือนการชนด้านหน้าด้วยนะครับผมนะออปชั่นบอกได้เลยพอเป็นตัวท็อปบอกว่าจัดเต็ม ให้ดูไฟหน้านิดนึง ไฟหน้าที่จะต่างจากตัวธรรมดาเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ เป็นทรง cubic สวยๆ แบบนี้เลยนะครับผมอ่าถลายมาที่ด้านข้างจุดแตกต่างตัวท็อปที่สุดล้อลายล้อแม็กนะครับนี่จะเป็นลาย diamond cut นะครับขอบ สิบแปด นิ้วสี two-tone เข้ากันกับสีรถมากๆ กระจกมองข้างมีกล้องครบๆนี่ครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะ พร้อมด้วยชุดแต่งของตัวท็อปนะครับที่จะเป็นสีเหลือบทองสวยจริงๆ สวยจริงๆนะครับผมเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะถึงจะได้แบบนี้นะครับผมที่ด้านท้ายนี่ Staria ตัวท็อปนี่โลโก้ก็จะเป็นสีทองเข้ากับตัวรถเช่นกัน ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี cubic เหลี่ยมๆล้ำๆแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าดีไซน์ Staria เนี่ยเขาล้ำมากพร้อมด้วยชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างนะด้านด้านหลังนะครับผม มีไฟเบรกดวงที่สามให้สวยๆแบบนี้นี่ สวยจริงๆ ฝาท้ายเปิดปิดขึ้นลงไฟฟ้ารวดเร็วสะดวกสบายทันใจแน่นอนไม่มีหน่วงเลย เปิดไฟฟ้าสบายๆเลยนะครับผม นี่ให้ดูกันนะครับนี่หัวน็อต หัวน็อตเดิมๆ ไม่เคยผ่านการรื้อการแกะทั้งสองข้างเลยนะครับ ตะเข็บข้างนี่เดิมๆเลยนะครับ นี่เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ รถสวยจริงๆนะครับ ใครหาอยู่ รอฟังราคาจากเซลเต้ตอนท้ายคลิปได้เลย เริ่มจากแผงประตูนะครับ สวยๆเดิมๆเลย ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้น กระจกไฟฟ้าออโต้คู่หน้าเลยนะครับผม กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ตอนคันนี้เป็นตัวท็อปนะ ได้ลำโพง Bose มาจากโรงงานเลยรอบคันนะครับผม เบาะหนังคนขับนี่ปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้านั่งสบายแน่นอนนะครับผม พวงมาลัยนี่พวงมาลัยดูพวงมาลัย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction พร้อมด้วยระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับผม หน้าจอเรือนไมล์ ที เอฟ ที ขนาดใหญ่นะครับผมนี่แสดงผลชัดเจนเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นสามพัน กิโลเมตร เท่านั้นเลยนะครับผม คอนโซลกลางเป็น piano black นะนี่ไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้น เครื่องเสียงรองรับ Auto Android Apple CarPlay จัดเต็ม Air Auto นะครับผม มี Wireless Charger ให้ด้วยนะครับผมนี่เกียร์เป็นระบบไฟฟ้านะ กดปุ่มง่ายๆเลย พร้อมด้วย ยู เอส บี Charge สองจุด ปลั๊ก สิบสอง โวลต์ บอกเลยว่ามาเต็มนะครับ มาเต็ม อ่า เดี๋ยวในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังเรามารีวิวกันต่อนี่ เราผมให้ดูนะครับผมนี่ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ นั่งได้อย่างสะดวกสบาย Headroom เหลือๆเลยนะครับผม ด้านหน้าของเจ้าพรีเมียม มีหลังคาซันรูฟด้วยนะครับผม สามารถเปิดปิดได้นะ ส่วนด้านหลัง อ่า เรามีหลังคาแก้ว นี่ไปเที่ยวต่างจังหวัดนี่มองท้องฟ้าชมวิวได้เลยนะครับผม รถสวยพร้อมใช้งาน เดี๋ยวเราไปรีวิวด้านหลังกันต่อครับผม ด้านหลังนะครับเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะ ตัวนี้ยังเป็น สิบเอ็ด ที่นั่งอยู่นะครับผม นี่เบาะหนังใหม่ๆเดิมๆเลย ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับผม สวยพร้อมใช้งานแน่นอนนี่ช่องแอร์เดิมๆ เปิดได้เลย ให้น้องตากล้องซูมให้พี่ดูหน่อยนะครับ แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะครับ ด้านหลังสามารถเซตอุณหภูมิได้เลย รับรองว่าเย็นฉ่ำ ตอบรับทุกความบันเทิงอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องเสียง Bose รอบคันนะครับ ลามมาถึงผู้โดยสารด้านหลังด้วย ให้ดูการนั่งนะครับ นี่ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ หนัก ร้อย กิโล นั่งแล้วยังสบายๆ บอกเลยว่า headroom เหลือๆ มีหลังคาแก้วรับลมชมวิวได้เลยนะครับผม จัดเต็ม ออปชั่นจัดเต็ม เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อว่าพร้อมใช้งานแค่ไหนนะครับผมสำหรับห้องเครื่องของเจ้า HYUNDAI STARIA สองจุดสอง Premium with Sunroof คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดสอง ดีเซลเทอร์โบ น็อตเดิมไม่เคยรื้อไม่เคยแกะเลยนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานเลย warranty ศูนย์บอกได้เลยว่าเหลือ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 ใช้คำว่าเหลือเหลือได้เลยมีปัญหาเข้าศูนย์ได้เลย ฟรีค่าแรงฟรีค่าอะไหล่นะครับผมเซลเต้ขอเปิดราคาเจ้า HYUNDAI STARIA นะครับ สองจุดสอง Premium with Sunroof รถปี สองพันยี่สิบสาม จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมเลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นสามพัน กิโลเมตร เปิดราคาเบาๆที่ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเลย ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นแปดพัน บาท ลูกค้าประหยัดจากป้ายแดงไปได้เยอะมากๆ และได้รถสวยๆ สภาพเดียวกับป้ายแดง warranty ศูนย์เหลือๆ หากท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเซลเต้ได้ตลอดเวลาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หก สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หก สาม ห้า ห้า สอง นะครับ เบอร์นี้ได้ทั้งโทรและไลน์ติดต่อหาเซลเต้โดยตรง มีโปรโมชั่นดีๆ รอมอบให้ลูกค้าอยู่แน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้เซลเต้และ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ของพวกเราขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ